ลิขิตฟ้าสถานโลกัน อี พี ที่ สี่สิบ ตอนราชาพุงโต และในเวลาต่อมาทั้งสามคนก็ได้เดินเข้าไปในมหาวิทยาลัย ซึ่งซูจิวเขาก็ได้ตื่นเต้นมากๆพี่ทั้งสองคนนั้นก็ตื่นเต้นไม่ต่างกันเลย
สิบ
และทันใดนั้นเองมันก็ได้มีรุ่นพี่มาเรียกซูจิวเอาไว้ ศิษย์น้องพี่สาวทั้งสองคนของนายเนี่ยสวยจังเลยนะ รุ่นพี่เองก็สวยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณรุ่นน้องที่ชมนะ และเมื่อรุ่นพี่ไปแตะเนื้อต้องตัวพระเอกเซินเหมิงเธอก็ได้แสดงสีหน้าพร้อมกับเดินไปขวางทั้งสองคนเอาไว้
นี่
แล้วจำเป็นต้องอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้ด้วยงั้นหรอ เออคือว่าหลังจากปิดเทอมก็อยู่ข้างนอกได้ค่ะ แต่ระหว่างการฝึกทหารต้องอยู่ที่นี่มันเป็นกฎของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วเธอก็ได้พาซูจิวไปที่ห้องพักนี่ห้องพักของนายนะ พวกเธอจัดการธุระให้เสร็จเธอฉันยังต้องไปพานักศึกษาใหม่เข้ามาอีกขอบคุณรุ่นพี่มากๆเลยนะครับ และเมื่อพระเอกพูดออกไปแบบนั้นเซินเหมิงเธอก็ได้รีบผลักตัวพระเอกของเราเข้าไปในห้องในทันทีอาการถึงหรือเปล่าเนี่ย สภาพห้องพักนี้ใช้ได้เลยนะดีกว่าที่คิดมากเลยทีเดียวศิษย์น้องซูเจ้ารีบเก็บของเร็วๆเข้าเถอะข้าไม่ได้กินข้าวมานานแล้วนะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงพี่เองตกลงไหมเซินเหมิงเธอก็ได้แสดงทีท่าที่ดีใจออกมาฮ่าฉันทำอะไรผิดไปเนี่ยเงินน้อยๆของฉันมันจะหมดแล้วนะ ในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้พาสาวงามทั้งสองคนมาที่ร้านอาหารวันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่ต์บาร์บีคิวกันศิษย์พี่ทั้งสองอยากจะกินอะไรก็หยิบตามสบายได้เลยนะ ดูท่าทางว่าเซินเหมิงเธอจะดีใจสุดๆไปเลยทีเดียว และเมื่อมานั่งที่โต๊ะแล้วนั้นพระเอกก็คิดว่าตัวเองน่ะฉลาดสุดๆไปเลยที่พาสาวงามมากินบุฟเฟ่ต์เพราะว่ามันสามารถประหยัดเงินได้เยอะเลย และแล้วอาหารก็ได้มาเสิร์ฟสาวงามทั้งสองคนก็ได้กินอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งพวกเธอนั้นก็กินไปเยอะมากๆภายในเวลาแค่แป๊บเดียว ทางเถ้าแก่ร้านก็มองว่าพอเปิดเทอมกิจการก็ขายดีขึ้นมากๆเลย พนักงานก็ได้รีบมาแจ้งกับเถ้าแก่ร้านว่าเถ้าแก่ครับแย่แล้วแย่แล้วมีลูกค้าสามคนเขากินจุมากๆมากันแค่สามคนเองไม่เป็นอะไรหรอกนะแต่ว่าเถ้าแก่พวกเขากินเท่ากับหกสิบคนไปแล้วนะครับดูจากท่าทางของพวกเขาแล้วยังกินไปต่อได้อีกฮะอะไรนะเถ้าแก่ร้านก็ได้มาเรียกให้ซูจิวออกไปคุยกันสักหน่อยน้องชายพวกเธอทั้งสามคนกินเข้าไปเยอะมากๆคือว่าและเมื่อเถ้าแก่ร้านยังพูดไม่จบพระเอกของเราก็ได้เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างโอเคครับเดี๋ยวผมจะออกไปเดี๋ยวนี้ศิษย์พี่ทั้งสองพวกเราย้ายไปกินร้านอื่นกันดีไหมคืนเรายังกินร้านนี้ต่อไปฉันกลัวว่าเจ้าของร้านนี้คงจะต้องปิดกิจการเข้าไปแล้วล่ะไปกันเถอะเดี๋ยวผมจะเลี้ยงพวกพี่เองเซินเหมิงเธอก็ได้ตอบตกลงไปในทันทีทางอาจารย์ก็เหมือนกับว่าทั้งสามคนจะเดินหาร้านอาหารเพื่อพาศิษย์น้องหยวนตงไปกินของอร่อยๆแล้วสายตาของอาจารย์ก็ได้เหลือบไปเห็นป้ายร้านบุฟเฟ่ที่นี่ล่ะศิษย์ทั้งสองอาจารย์จะพาพวกเจ้ามากินอาหารมื้อใหญ่อยากจะกินเท่าไหร่ก็หยิบได้ตามใจชอบเลยนะและเมื่อพระเอกของเรากำลังจะเดินออกไปจากร้านนั้นทางอาจารย์ก็ได้เดินสวนเข้ามากิจการล้มละลายแน่ๆเลยและเมื่อพระเอกของเราสังเกตเห็นเขาก็ได้พูดออกไปในทันทีว่าเป็นท่านเองหรอประสบพวกเรามีวาสนาต่อการห่างกันพันลี้ก็ย่อมพบกันและเมื่ออาจารย์กำลังจะพูดชวนให้พระเอกของเรามาถวายตัวเป็นพระพุทธธรรมกะสายตาของเขาก็ได้เหลือบไปเห็นสายตาของสาวงามทั้งสองซึ่งอาจารย์นั้นก็ไม่กล้าพูดต่อเลยทีเดียวอาจารย์จึงได้เปลี่ยนเรื่องคุยประสบวันนี้อากาศเย็นสบายดีนะไม่เป็นอะไรหรอกครับผมเข้าใจพวกเรายังมีเรื่องต้องทำต้องขอตัวก่อนนะครับและเมื่อพระเอกเดินออกไปสาวงามทั้งสองจึงได้เดินตามซึ่งสายตาของพวกนางนั้นก็ดูดุดัน มากๆโชคดีโชคดีที่เมื่อสักครู่ไม่ได้เอ่ยปากพูดออกไปหากเอ่ยปากออกไปต่อหน้าพวกนางไม่อยากจะคิดถึงผลที่ตามมาเลยอาจารย์เมื่อสักครู่ท่านจะให้ประสบผู้นั้นมาถวายตัวเป็นพระพุทธธรรมกะใช่ไหมครับแล้วทำไมอาจารย์ถึงไม่พูดออกไปล่ะและเมื่ออาจารย์ได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้รีบพาตัวของหยวนตงไปหาที่นั่งอาจารย์ไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อยนะเฉินเหมิงเธอก็ได้สงสัยว่าร้านบุฟเฟ่แบบนี้ถูกทุกร้านเลยอย่างนั้นนะหรอพวกเขาอะไม่ขาดทุนเลยหรือไงฮะเจ้าคิดว่าคนอื่นจะกินเก่งเหมือนเจ้าหรือไงพูดเหมือนกับว่าเจ้ากินน้อยกว่าข้าอย่างนั้นแหละถกเถียงกันซะงั้นสาวงามเนี่ยน้องรูปงามต่อไปเจ้าเลี้ยงข้าไว้ดีไหมพระเอกถึงกับหยุดชะงักเลยทีเดียวไม่ดีไม่ดีแหมเขาเลี้ยงเธอไม่ไหวหรอกนะอายุปูนนี้แล้วยังจะให้ศิษย์น้องเลี้ยงอีกน่าไม่อายเลยจริงๆ
เฮ้ย อา ค่ะ นะ แหม สิบ แหม ฮ่า
ผู้หญิงนี่พอจริงจังขึ้นมาก็น่ากลัวมากๆเลยแฮะลิขิตฟ้าสถานโลกัน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ตอนนัดพบและเมื่อกลับมาถึงห้องพักแล้วนั้นพระเอกก็ได้บอกออกไปว่าเมื่อรืนนี้จะเปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วนะผมต้องไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้วที่ผมไม่อยู่พวกพี่ดูแลตัวเองดีๆนะรู้แล้วนะรู้แล้วฉันไม่ใช่เด็กสามขวบสักหน่อยนะพระเอกถึงกับยิ้มเจือนๆเลยทีเดียวพี่โหยทำไมวันนี้ศิษย์พี่เสินถึงไม่เล่นเกมกันล่ะก็เดินไปดูเองสิว่านางกำลังทำอะไรอยู่ดูก็น่าจะรู้แล้วล่ะและเมื่อพระเอกของเราเดินไปดูนั้นเธอก็กำลังหาวิธีการถกเถียงผู้อื่นให้ชนะยังไงให้อีกฝ่ายจนมุมวิธีกำจัดในพวกหยาบคายนี่มันอะไรกันเนี่ยและเมื่อเขาไปดูศิษย์พี่โหยเธอก็ได้ค้นหาในแท็บเล็ตเช่นกันซึ่งเธอก็ได้ค้นหาวิธีกลโกงทางการตลาดสามร้อยบท
ตอน สิบ เจ้า และ เถียง และ รวม
มีใหม่ล่าสุดวิธีเถียงฉบับสมบูรณ์ห้องประชุมของกลุ่มปฏิบัติการพิเศษกลุ่มปฏิบัติการพิเศษย่อยก็ได้เรียกประชุมกันเพราะว่ารองหัวหน้าเจ้ามีเรื่องที่จะชี้แจงเรื่องนั้นก็คือซูจิวผ่านการตรวจสอบจากเบื้องบนแล้วว่าได้เลื่อนขั้นเป็นสมาชิกตัวจริงแล้วโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเราต้องหาโอกาสฉลองกันสักหน่อยแล้วล่ะนั่นสินั่นสิซูจิวเป็นคนที่เลื่อนขั้นได้เร็วที่สุดตั้งแต่แต่งตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาพวกเขาก็ได้วางแผนกันว่าจะจัดงานฉลองและเซอร์ไพรส์ให้พระเอกของเราอีกไม่กี่วันซูจิวก็ต้องเข้าฝึกทหารแล้วทางรองหัวหน้าเจ้าฮู้ก็ได้บอกให้คนของกลุ่มปฏิบัติการพิเศษย่อยสักสองสามคนเป็นครูฝึกให้กับซูจิวเพราะว่ารองหัวหน้าเจ้าฮู้เขาได้รับรู้มาว่ามีคนที่คิดจะกำจัดซูจิวตั้งแต่ยังไม่เก่งทันใดนั้นเองหัวหน้าซิ่วก็ได้ติดต่อมาหารองหัวหน้าเจ้าฮู้หัวหน้าซิ่วก็ได้นัดให้รองหัวหน้าเจ้าฮู้ไปพบกันสักหน่อยเพราะว่ามีธุระที่ต้องคุยกันเมื่อออกจากห้องประชุมไปแล้วนั้นเขาก็ได้มีทีท่าที่ดีใจมากๆและภาพก็ได้ตัดมาที่รถสปอร์ตหรูคันหนึ่งเจ้าของรถคันนี้ก็คือรองหัวหน้าเจ้าฮู้นั่นเองแหมแต่งตัวซะหล่อเชียวนะออกเดินทางไปสักพักทันใดนั้นเองรองหัวหน้าเซี่ยก็ได้โผล่ออกมาจากเบาะหลัง
ทาง ซึ่ง โอ้ ซึ่ง ซึ่ง ไปเป็น มัน และ ซึ่ง และ ซึ่ง เมื่อ เฮ้ย
ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเออผมก็จะไปทำธุระที่เมืองเจียงสักหน่อยและทำไมนายไม่ขับรถไปคนละคันกับฉันล่ะนายจะขึ้นมารถคันเดียวกันกับฉันทำไมจะขับรถสองคันให้เปลืองน้ำมันไปทำไมกันขับรถไปคันเดียวประหยัดกว่าได้งั้นฉันจะไปส่งนายก่อนกันแล้วกันนายจะไปไหนล่ะผมจะไปหาหัวหน้าซิ่วอะไรนะนายตั้งใจใช่ไหมเนี่ยไม่เข้าใจหรอกนะว่าคุณหมายถึงอะไร
จะ ได้ ผม ผม แต่
ว่าผมก็มีธุระที่ต้องไปพบกับหัวหน้าซิ่วเหมือนกันและภาพก็ได้ตัดมาที่เซินเหมิงถามคำถามกับพระเอกของเราไปว่ามีคนตกลงไปในแม่น้ำพอปีนขึ้นมาทำไมเสื้อผ้าเปียกหมดแต่ผมไม่เปียกเลยมเป็นเพราะน้ำตื้นมากไปละมั้งผิดเพราะว่าเขาหัวล้านยังไงล่ะมันจึงได้ทำให้ซูจิวน่ะนึกถึงอาตมาเปิ่นเฉินศิษย์น้องซูข้าจะถามเจ้าอีกข้อหนึ่งมันเทศมันแก้วมันฝรั่งมันมือเสือกินได้หมดแล้วมันอะไรกินไม่ได้อืมมันเผาละมั้งผิดมันคือยาพิษยังไงล่ะแล้วเธอก็ได้หัวเราะชอบใจมากๆซึ่งมันก็ได้ทำให้พระเอกนั้นเบื่อหน่ายสุดๆไปเลยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเซินเหมิงเธอก็ยังตามตื้อพระเอกของเราไม่ยอมเลิกเพื่อที่จะให้ตอบคำถามศิษย์น้องซูเจ้าตอบคำถามข้าอีกแค่ข้อเดียวนะขอร้องล่ะพระเอกของเราถึงกับขอความช่วยเหลือกับศิษย์พี่โยเลยทีเดียวศิษย์พี่โยช่วยทำยังไงก็ได้ให้ศิษย์พี่เซินไปสักทีได้ไหมเซินเหมิงเสวียนความลับของความสุขคืออะไรกันเออคืออะไรอย่างนั้นนะหรอมันก็คืออย่าถกเถียงกับคนโง่ยังไงล่ะนี่คนแซ่โยเจ้ามาหาว่าข้าเป็นคนโง่อย่างนั้นนะหรอข้าไม่ได้พูดสักหน่อยเจ้าพูดเองทั้งนั้นนะรองหัวหน้าเจ้าก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่นัดพบแล้วซึ่งทางรองหัวหน้าซิ่วก็ได้เรื่องราวว่าภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจที่พิเศษมากๆแถมยังต้องปฏิบัติโดยส่วนตัวเท่านั้นนายมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทางหัวหน้าเจ้าฮู้นั้นก็มองหัวหน้าซิ่วด้วยสายตาเคลิบเคลิ้มจนเกือบจะเข้าไปจูบซะแล้วทางหัวหน้าซิ่วจึงได้ถามออกไปว่ามีตรงไหนที่นายไม่เข้าใจอีกงั้นหรอซึ่งทางพนักงานก็ได้มาแอบดูด้วยมันจึงได้ทำให้เขาน่ะได้สติไม่มีครับไม่มีครับภารกิจครั้งนี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน
เธอก็ได้ถาม อื ค่ะ แถม อืม ซึ่ง